วันนี้ ทดสอบการ การใช้มิเตอร์ครับวัดแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ขนาดต่างๆวัดโวลต์กับวัดแอมป์ มาดูกัน ว่า นักเรียนขี้กระตัวของเราจะ มีความสามารถขนาดไหน อันนี้ซ้อมมาแล้วครับสอบรายบุคคลครับผม อ่านค่าโวลต์ ไปเท่าไหร่
ศูนย์จุดหนึ่งหกโวลต์ครับ
เฮ้ยหน่วยอะไรนะ หน่วยหน่วย มัน
แอมป์ครับ
มันจะโวลต์ได้ยังไงมันเลขอะไรมันหน่วยอะไรนะ อ่าน
ดี ซี ครับ
หน่วยอะไร หน่วยก็คือตัวท้าย มิลลิแอมไม่ใช่ป่ะ
ครับมิลมิลลิแอมป์ครับ
มัน โอ้ไม่ไหวเลย อืมได้บ่เนาะคะแนนเนี่ยเนาะ มูลเบิดละเครื่องเมืองอะ ต้องยืนก่อน
สามจุดสามสองสามโวลต์ครับ
สามจุด สามสองสามโวลต์ วัดแอม ต่อไปวัดแอม
ศูนย์จุดหนึ่ง แอมป์ มิลลิแอมป์ครับ
ศูนย์จุดหนึ่งมิลลิแอม ต่อไปลูกต่อไป เราก็จะปิดบ่อยต้องเราจะวัดทุกอย่างเหมือนเดิมนะจะไปปิดทำไมล่ะก็อยู่คนเดียวนะ มันยังไม่จบงานเลยมันเหลืออีกสองลูก บทสมคำคุยใช่เนาะ วัดลูกนี้ยัง บิดไปบิดมาหลอกตัวเองจ้อยไปเนี่ยจะวัดอะไรบอกครูก่อนนะ
วัดมิลลิแอมป์ครับ
ตั้งย่านถูกไหม มิลลิแอมวัดแอมตั้งไปที่มิลลิแอมได้กี่อะไร
ศูนย์จุดแปดแปดมิลลิแอมป์ครับ
ศูนย์จุดแปดแปดมิลลิแอม ต่อไปวัดค่าแรงดันวัดโวลต์ เดี๋ยวตั้งย่านดิถูกไหม
อยู่กับเรื่องคลิปเดียว
อันนั้นพระเอกครับนั่งอยู่ข้างๆกำลังใจครับ เท่าไหร่
สิบสองจุดศูนย์ห้าโวลต์ครับ
สิบสอง
จุดศูนย์ห้าโวลต์ครับ
จุดศูนย์ห้าโวลต์ผ่านไป ลูกต่อไป
ศูนย์จุดสามเก้ามิลลิแอมป์ครับ
ศูนย์จุดสามเก้ามิลลิแอมป์ ต่อไปวัดแรงดันวัดค่าโวลต์ เท่าไหร่
หกจุดหกเก้าโวลต์ครับ
หกจุดหกเก้าโวลต์แบตใช้ได้ไหมมีไฟไหม
มีครับ
มีเยอะไหม
เยอะครับ
ปกติมันต้องมีเท่าไหร่
สิบสองครับ
หกโวลต์นี่มันใช้ได้การได้ไหม
ได้ครับ
ได้เพื่อนว่า ได้อยู่แต่ไม่เจ๋งนะครับ เอาคนต่อไป
ศูนย์จุดห้าเก้ามิลลิแอมป์ครับ
เอาจี้ไว้ก่อนนี่ยังไม่ได้ดูค่าเลยครูยังไม่ได้อ่านเลย
ศูนย์จุดห้าเก้ามิลลิแอมป์ครับ
จี้ไว้ก่อนยังไม่ได้อ่านเลย เครื่องไม้เครื่องมือ
ศูนย์จุดศูนย์เก้าโวลต์ครับโอ้ย
อ่านเท่าไหร่น่ะอ่านเท่าไหร่อ่านเท่าไหร่
ไม่ใช่ครับ
อ่านตัวนี้เหรอ
เครื่องนี้ครับเครื่องนี้
ตัวไหน
เครื่องนี้
อืมอ่าน
แปดจุดหกห้าโวลต์ครับ
อ่าน แปดจุดหกห้าโวลต์
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิแอมป์ครับ
จุดศูนย์หนึ่งมิลลิแอมป์
สามจุด สามจุดสาม สองสอง โวลต์ครับ
บรรยากาศการใช้เครื่องมือวัด วัดแบตเตอรี่โดยมิเตอร์
ศูนย์จุด ศูนย์จุดแปดเก้ามิลลิแอมป์ครับ สิบสองจุดศูนย์หกโวลต์ครับ
สิบสองจุดศูนย์หกโวลต์ โอ้เหมือนจะคล่องแคล่วครับเหมือนจะคล่องแคล่ว เพื่อนคนนั้นกำกระหมับแล้วครับ
ศูนย์จุด สี่ศูนย์มิลลิแอมป์ครับ
ของแถวแล้ววะ รวดเร็วอ่ะ
หกจุดเจ็ดศูนย์โวลต์ครับ
หกจุด
เสร็จแล้วครับ
ขอบขอบคุณครับ
ครับ